สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by นุชพร้อมกับนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่อง เพลย์บอยร้ายร่ายรัก วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สิบสาม ค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใช่แล้วก็ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ หลังจากอัทวีเดินทางไปอังกฤษได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ คิมหันก็ชวนศิศิลามากินข้าวที่ร้านซิลินทามารดาของเธอ เขาติดใจรสชาติอาหารของแม่เพื่อน จนต้องแวะเวียนมากินอาหารที่นี่อยู่บ่อยครั้ง คุณอาจได้ติดต่อกลับมาบ้างไหมซิน คิมหันเอ่ยถามระหว่างที่นั่งกินข้าวด้วยกัน เขาโทรมาคุยกับซินเกือบทุกวัน อาการบาดเจ็บของเขาเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ตรงกันข้าม คุณอาจเล่าว่าพอเริ่มฝึกซ้อม อาการบาดเจ็บก็กลับมาอีก ยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บรุนแรงมากกว่าเดิม ต้นสังกัดได้พูดคุยกับแพทย์ที่ทำการรักษา และประเมินผลเรื่องการบาดเจ็บของเขา แพทย์บอกว่าอาการของเขาจะไม่หายตราบใดที่ยังคงฝึกซ้อม และแนะนำว่าเขาไม่ควรลงแข่งหรือฝึกซ้อมอย่างหนักเช่นนี้อีก ถ้ายังฝืนอาการก็จะกำเริบและอาจจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตได้ แล้วคุณอาจเขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไง เขาได้พูดคุยกับทางสโมสรเรื่องจะเลิกแข่งขันฟุตบอลเป็นการถาวร เหตุเพราะอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่หัวเข่าทำให้เขาไม่สามารถทำการฝึกซ้อมได้ตามโปรแกรมที่โค้ชวางไว้ ทางนั้นก็รับไว้พิจารณา เพราะแพทย์ที่ทำการรักษาก็แนะนำเช่นนั้น เขาจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ เห็นบอกว่าจะอยู่ที่นั่นอีกสองอาทิตย์ อยู่ไกลหูไกลตาซิน เขาก็กลับไปเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเหมือนเดิม คิมไปส่องไอจีของคุณอัดมาใช่ไหม ใช่ ถึงได้รู้ว่าเขาขยันหยอดความหวานให้ซิน และบอกรักซินผ่านโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆ คิดถึงคุณเสมอนะที่รัก น่าอิจฉาที่สุด คิมก็เห็นเหมือนกันเหรอ ใบหน้าของหญิงสาวแดงก่ำยามเมื่อเอ่ยถาม แน่นอน คิมตามไอจีของคุณอัดอยู่ เขายังคงความ popular อยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ขนาดแต่งงานกับซินแล้ว กระแสความนิยมก็ไม่มีตก แฟนคลับของเขาก็มาตามไอจีของซินด้วยเหมือนกันนี่ ตอนแรกที่เห็นยอด follow ในไอจีของซินพุ่งพรวดก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เป็นแฟนนักฟุตบอลหนุ่มรูปหล่อก็แบบนี้แหละ จริงสิ คิมว่าจะถามหลายทีแล้วก็ลืมทุกที ถามเรื่องอะไร ก็เรื่องเมธานีกับคุณอัดนะสิ ตกลงซินได้คุยเรื่องนี้กับคุณอัดหรือยัง คุยแล้ว เราคุยกันตั้งแต่คืนที่คิมไปส่งซินที่บ้าน แล้ววันรุ่งขึ้นคุณอัดกับซินก็ไปที่บ้านของเม เราก็เลยได้รู้ความจริงที่เกิดขึ้น สรุปว่าเป็นความผิดใคร เมธานี ศิศิลาตอบก่อนจะเล่าเรื่องราวในวันนั้นให้คิมหันฟังโดยไม่ปิดบัง นึกไว้ไม่มีผิดเลยว่าต้องเป็นแบบนี้ แต่ซินกลับไม่เชื่อคำเตือนของคิม มันเป็นอดีตไปแล้วอย่าไปสนใจเลยนะ ตอนนี้คุณอัดกับซินก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วสิ ใช่ หลังจากที่รู้ความจริง ซินได้ขอโทษคุณอัดเรื่องที่เข้าใจเขาผิด เขาโกรธเมธานีไหม ไม่เลย แถมยังบอกให้ซินยกโทษให้เมย์ด้วยซ้ำ แต่ซินยังทำใจไม่ได้ ตั้งแต่เกิดเรื่องซินก็ไม่ได้ติดต่อเมย์อีกเลย และคิดจะยกโทษให้เขาไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ช่วงนี้ซินอยากจะห่างจากเมย์สักพัก ความรู้สึกของซินดีขึ้นเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน เหงาไหมเวลาที่คุณอัดไม่อยู่ ก็มีบ้าง ปกติคุณอาจจะมาวนเวียนอยู่ใกล้ตัวซิน พอเขาไม่อยู่ บ้านก็เลยดูเงียบไป แต่ซินก็มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น หมายถึงงานวิจัย ทั้งงานวิจัยและเตรียมการสอน วิทยานิพนธ์ของลูกศิษย์ งานท่วมหัวไปหมด ช่วงที่คุณอัดไม่อยู่ก็เร่งทำซะ ช่วงที่คุณอัดไม่อยู่ก็เร่งทำซะ คุณอัดกลับมาเมื่อไหร่ซินคงไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่เหมือนตอนนี้แน่ เพราะเขาต้องกวนซินไม่ยอมให้ซินได้พักผ่อนง่ายๆหรอก ยิ่งห่างกันไปนานหลายอาทิตย์แบบนี้ กลับมามีหวังจัดหนัก เตรียมรับมือไว้ให้ดีล่ะ รู้ดีจริงนะ แล้วยังกินยาคุมอยู่อีกหรือเปล่า อืม เมื่อไหร่จะยอมมีลูกกับเขา เข้าใจกันดีแล้วไม่ใช่หรอ ระยะหลังคุณอาจก็เที่ยวผับน้อยลงแล้วนี่ เมื่อไหร่จะยอมใจอ่อนสักที คงอีกไม่นานหรอก รอให้งานซินซากว่านี้ก่อน ช่วงนี้งานซินเยอะมาก เวลาพักผ่อนก็แทบจะไม่มี คิมอยากเห็นหน้าลูกของซินกับคุณอัดเร็วๆจัง ต้องออกมาหน้าตาดีแน่ๆ พ่อก็หล่อราวกับเทพบุตร แถมแม่ยังสวยมาก ดี เอ็น เอ โดดเด่นของพ่อกับแม่ ต้องส่งผ่านถึงลูกบ้างละ ไม่ใช่แค่คิมหรอกที่รอคอยการมาของเขา ทุกคนต่างก็เฝ้ารอเวลานั้นเหมือนกัน รู้แบบนี้แล้วก็รีบๆมีลูกสิ พวกเขาจะได้ไม่ต้องรอเก้อ ขอเวลาซินอีกนิดนะ อีกไม่นานหรอก พองานซินซาลง ซินก็จะเลิกกินยาคุม แปลว่าตัดสินใจจะมีทายาทให้คุณอัด ใช่ จะรอฟังข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ถ้ามีข่าวดีจะรีบมาบอกให้คิมรู้ จะได้เตรียมของรับขวัญหลาน ขอให้มีจริงๆเถอะ รับรองคิมทุ่มไม่อั้น อิ่มยัง อิ่มมาก ฝีมือการทำอาหารของแม่ซิน ยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ คุณอัดก็ชอบ แม่เล่าให้ซินฟังว่าว่างเมื่อไหร่คุณอัดจะมาช่วยงานแม่ที่ร้าน คุณอัดเร่งทำคะแนนกับว่าที่แม่ยายแบบนี้ ระวังซินจะเสียตำแหน่งลูกรักให้คุณอัด ช้าไปแล้วล่ะคิม ซินตกกระป๋องไปนานแล้ว จริงดิ อืม อิ่มแล้วเราก็แยกย้ายกันกลับดีไหม จะได้ไม่ถึงบ้านค่ำ ก็ดีเหมือนกัน สองหนุ่มสาวเข้าไปกล่าวลาซิลินทา ซิซิลาสวมกอดมารดา ซินกลับก่อนนะคะแม่ สุดสัปดาห์นี้ซินจะมาค้างกับแม่นะคะ ได้สิ จะได้คุยกันให้หายคิดถึง ว่าแต่คุณอาจจะกลับมาเมื่อไหร่ลูก เห็นบอกว่าอีกสองอาทิตย์ค่ะ ซินไปก่อนนะคะแม่ ขับรถกลับบ้านดีๆ คิมก็เหมือนกันนะลูก อย่าขับรถให้มันเร็วนะ ครับแม่ ผมไปนะครับ ซิลินทาเดินออกมาส่งสองหนุ่มสาวที่หน้าร้าน หนึ่งเดือนต่อมา หลังจากอัทวีกลับมาจากอังกฤษได้สองสัปดาห์ เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนรัก สิงหนาชวนเขาไปงานปาร์ตี้เปิดตัววอดก้าทีมิส ซึ่งเป็นวอดก้าตัวใหม่ที่กำลังออกสู่ตลาดในไม่ช้านี้ งานนี้ถูกจัดขึ้นที่คฤหาสน์หรูของนักธุรกิจชื่อดังย่านสุขุมวิท หนุ่มสาวไฮโซและบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงสังคมกว่าร้อยคน ถูกเชิญมาร่วมงานปาร์ตี้นี้ สิงหนาถเองก็ถูกเชิญมาเช่นกัน เจ้าของงานได้ฝากบัตรเชิญมาให้อัทวีผ่านทางสิงหนาถ อัทวีได้เอ่ยชวนศิศิลาให้ไปงานนี้ร่วมกับเขา ไปกับผมนะซิน แต่หญิงสาวปฏิเสธโดยไม่ลังเล เพราะในระยะหลังๆ เธอมักจะมีอาการมึนหัวและคลื่นไส้อาเจียนในตอนค่ำอยู่เป็นประจำ ไม่ดีกว่าค่ะ ซินรู้สึกมึนหัวและคลื่นไส้เลยอยากนอนพักผ่อนมากกว่า เป็นอีกแล้วเหรอ ให้ผมพาไปหาหมอไหม ไม่ต้องหรอกค่ะ ซินไม่ได้เป็นอะไรมาก มันน่าจะเป็นอาการเครียดจากงานวิจัยที่ซินทำอยู่ คุณอาจไม่ต้องกังวลนะคะ ไปเที่ยวกับคุณนาถให้สบายใจเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงซิน จะไม่ให้ห่วงได้ยังไง ถ้าซินได้นอนพักเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ ผมโทรไปยกเลิกนัดนาถแล้วอยู่ดูอาการซินที่นี่ดีกว่า คุณอาจไม่ต้องยกเลิกนัดหรอกค่ะ ซินไม่ได้เป็นอะไรมากจริงๆนะคะ รีบไปแต่งตัวสิคะ เดี๋ยวก็ไปไม่ทันนัดหรอก แน่ใจนะซินว่าอยู่คนเดียวได้ แน่ใจค่ะ เมื่อได้รับคำยืนยันหนักแน่นจากปากของภรรยา ทำให้อัทวีตัดสินใจไปพบเพื่อนตามนัด แต่ยังไม่วายหันมาสั่งกำชับให้หญิงสาวนอนพักผ่อน ห้ามลุกขึ้นมาทำงานในช่วงที่เขาไม่อยู่เด็ดขาด และถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น ให้รีบติดต่อเขาทันที ศิศิลารับปากสามีแต่โดยดี เพื่อไม่ให้เขาต้องกังวลกับอาการป่วยของตนเอง นักข่าวกลุ่มใหญ่ก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานเปิดตัววอดก้าอาร์ทิมิสในครั้งนี้เช่นกัน งานนี้ถูกจัดขึ้นในคฤหาสน์หลังหนึ่งของเศรษฐินีม่ายสาวพราวเสน่ห์อย่างเมลานี ที่คนในวงสังคมส่วนใหญ่รู้จักกันเป็นอย่างดี แขกที่มาร่วมงานจะต้องเดินมาตามพรมแดงที่เจ้าของงานได้จัดเตรียมไว้ นักข่าวสายบันเทิงที่มาทำข่าวก็ได้รายงานข่าวว่ามีแขก วี ไอ พี ได้ถูกเชิญมาร่วมกว่าร้อยคน เพื่อมาเป็นสักขีพยานในงานเปิดตัววอดก้าทีมิส ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของเมลานี มหาเศรษฐีชื่อดังในอันดับต้นๆของเมืองไทย ผู้สื่อข่าวยังได้นำเสนอข่าวว่ามีดารานายแบบและนางแบบ รวมถึงบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงในวงสังคมมาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่ง เมื่อสิงหนาถและอัทวีไปถึงงาน ได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆ ก่อนจะขอตัวเดินเข้าไปด้านใน ขณะที่ผู้สื่อข่าวกำลังนำเสนอข่าวอยู่นั้น ก็ได้หันไปเห็นแขกคนสำคัญเดินเข้ามาในงาน เธอจึงพูดถึงแขกคนดังกล่าว แขกคนสำคัญที่กำลังเดินเข้ามาคือคุณเมย่า ทายาทสาวของคุณเมลานี เจ้าของแบรนด์วอดก้าทิมิส คุณเมย่าเดินทางมาพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งเป็นนักร้องนำวง The Prince ที่กำลังโด่งดังและได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ ผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวได้เดินเข้าไปทักทายและขอสัมภาษณ์สองหนุ่มสาว ซึ่งเป็นดาวเด่นของงานในค่ำคืนนี้ทันที ขณะที่กำลังให้สัมภาษณ์ นักข่าวต่างก็พร้อมใจกันถ่ายภาพของเขาและเธอ หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงฮือฮาดังขึ้น เมื่อแขกพิเศษอีกคนได้ปรากฏตัว นักข่าวต่างก็หันไปถ่ายรูปเกวลิน นางแบบสาวหน้าใหม่ของวงการที่กำลังถูกจับตามอง เธอมาในชุดสายเดี่ยวสีแดงเจิดจรัส ซึ่งตัดกับสีผิว ทันใดนั้น ผู้สื่อข่าวรายเดิมก็รายงานข่าวการมาของสาวฮอตที่กำลังเป็นที่ถูกจับตามองอยู่ในขณะนี้ และที่เดินตามมาติดๆคือคุณเกวลิน นางแบบหน้าใหม่ที่มีความสวยโดดเด่น และมีผลงานเข้าตาเหล่าดีไซเนอร์ชื่อดังของเมืองไทยค่ะ ช่างภาพตัดภาพไปที่เกวลิน ซึ่งกำลังยืนโพสท่าให้นักข่าวถ่ายภาพของตนเอง นับเป็นการขโมยซีนกันอย่างเห็นได้ชัด และเมย่ารู้ดีว่าอีกฝ่ายจงใจทำเช่นนั้น ทุกคนต่างก็รู้ว่าเมย่าและเกวลินไม่ค่อยจะกินเส้นกันนัก จะเรียกว่าเป็นศัตรูกันก็ว่าได้ เพราะเคยมีข่าวเกวลินพยายามที่จะหว่านเสน่ห์ให้ธีรดล ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเมย่า ทั้งคู่เคยมีปากเสียงถึงขั้นทะเลาะตบตีกันมาแล้ว และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สองสาวไม่ถูกกันอย่างแรง เมื่อเมย่าเห็นนักข่าวหันไปให้ความสนใจเกวลิน เธอจึงดึงตัวธีรดลเข้ามาจูบเพื่อดึงความสนใจของนักข่าว ให้กลับมาอยู่ที่ตนเองอีกครั้ง และมันก็ได้ผล นักข่าวต่างก็หันกลับมารัวชัตเตอร์ เพื่อเก็บภาพเหล่านั้น เมย่าหันไปมองเกวลินด้วยแววตาท้าทายพร้อมกับยิ้มด้วยความสะใจ เกวลินถึงกับหน้าเสียไปชั่วขณะ แต่ก็แก้เกมนี้ด้วยการแสร้งทำเสื้อสายเดี่ยวที่สวมใส่หลุดลงมา เผยให้เห็นทรวงอกขาวผ่อง เพื่อให้นักข่าวหันกลับมาสนใจเธออีกครั้ง เมื่อนักข่าวหันกลับมาเก็บภาพของเธอ เกวลินก็รีบดึงเสื้อสายเดี่ยวให้กลับคืนสู่สภาพเดิม พร้อมกับทำท่าตกใจด้วยใบหน้าใสซื่อ ก่อนจะหันไปยิ้มสู้กล้อง พร้อมกับปลายตามองไปที่คู่อริอย่างท้าทายเช่นกัน หนึ่งตัวแสบ คิดหรือว่าจะเอาชนะฉันได้ ธีรดลเห็นท่าไม่ดี เกรงว่าแฟนสาวจะเปิดศึก เขาจึงโอบไหล่เธอ พร้อมกับเอ่ยชวนเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น อย่าไปสนใจคนอื่นเลยนะเมย่า เราเข้าไปสนุกกับงานปาร์ตี้ด้านในกันดีกว่า จากนั้นทั้งคู่ได้เดินเข้าไปด้านใน ภายในงานมีการเสิร์ฟวอดก้าตัวใหม่ให้ทุกคนที่มาร่วมงาน ซึ่งมีหลากสีให้เลือกตามความชอบ วอดก้าอาร์ทิมิสจะถูกบรรจุอยู่ในขวดที่ทำมาจากน้ำแข็ง ซึ่งจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อใช้เฉพาะงานในค่ำคืนนี้เท่านั้น แต่ถ้าออกสู่ตลาดก็จะใช้ขวดแก้วตามปกติ ห้องที่ใช้จัดงานนี้ถูกเนรมิตและตกแต่งด้วยน้ำแข็งอย่างสวยงาม มีดีเจชื่อดังเปิดเพลงในจังหวะที่เร้าใจ เพื่อสร้างความสนุกสนานให้แก่ทุกคนที่มาร่วมงาน แขกที่มางานนี้ ต่างก็ลิ้มลองวอดก้าสีต่างๆที่เป็นดาวเด่นของงานกันอย่างเพลิดเพลิน ทั้งดื่มและเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นไม่นาน พิธีกรของงานก็กล่าวเชิญคุณเมลานีขึ้นมาบนเวที พร้อมกับเปิดตัววอดก้าอาร์ทิมิส โดยมีเมย่าเป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวสินค้าใหม่ในครั้งนี้ พิธีกรได้สอบถามเจ้าของแบรนด์ถึงแรงบันดาลใจ และที่มาที่ทำให้เกิดวอดก้าอาร์ทิมิสที่อยู่ในมือของทุกคนในค่ำคืนนี้ ขณะที่พิธีกรบนเวทียังคงดำเนินอยู่นั้น สายตาของสิงหนาถก็หันไปเห็นเกวลินกำลังยืนกระซิบกระซาบอยู่กับธีรดลที่ด้านข้างเวที เขาจึงหันมาสะกิดถามเพื่อนรักที่ยืนอยู่ข้างตัว ผู้หญิงที่ยืนข้างเวทีใช่แฟนเก่าของนายหรือเปล่า อัทวีมองไปยังทิศทางที่เพื่อนบอก เมื่อเห็นเกวลิน ความสนุกของเขาก็หมดลงทันที ใบหน้าของเขาเรียบเฉยยากที่จะจับอารมณ์ความรู้สึกได้ ฉันกลับก่อนนะ จะรีบไปไหนวะอัด แค่เจอแฟนเก่าแค่นี้ทำเป็นอารมณ์เสียไปได้ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิวะ งานเพิ่งจะเริ่มเอง ทายาทสาวของเมลานีรู้สึกไม่สบอารมณ์ เมื่อเห็นเกวลินเดินเข้าไปเบียดกระแซะและกระซิบกระซาบข้างหูธีรดลต่อหน้าต่อตาเธอ ภาพบาดตาเหล่านั้นทำให้เมย่าหัวเสีย เธอรู้สึกหงุดหงิดและขุ่นเคือง เมื่อลงจากเวที เธอก็รีบเดินตรงเข้าไปควงแขนธีรดลเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ไม่มีปัญญาหาผัวเองหรือไง ถึงได้มายุ่งกับผู้ชายของคนอื่น ของแบบนี้ปรบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก เขาเป็นของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้น คนอย่างหล่อนไม่มีวันได้เขาไปครอบครอง คนอย่างฉันเป็นยังไง ทำไมถึงจะครอบครองเขาไม่ได้ หล่อนกล้าเหรอ ถามเขาดูดีกว่าไหม ว่าระหว่างฉันกับเธอ เขาอยู่กับใครแล้วมีความสุขมากกว่ากัน ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ก็อย่าคิดจะมาแย่งคนรักของฉัน ของของใครกันแน่นางตัวร้าย เมย่าตวาดลั่น ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันจนเป็นที่สนใจของคนที่อยู่รอบข้าง ทำให้ธีรดลต้องรีบห้ามทับ ก่อนที่เรื่องราวมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ อย่ามีเรื่องกันเลยนะเมย่า นักข่าวมาร่วมงานนี้กันหลายคน เดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่ง เขาพูดพร้อมกับฉุดมือเธอให้เดินตามเขาไป ปล่อยเมย่านะ ดนไม่น่าดึงตัวเมย่าออกมาเลย ดนไม่อยากให้มีปากเสียงกัน เดี๋ยวก็เป็นข่าวดัง เมย่ายังไม่ได้จัดการกับดนเลย ทำไมถึงยอมปล่อยให้นางตัวแสบนั่นเข้ามาเบียดกระแส แถมยังยิ้มหวานหวานเสน่ห์โดยที่ดนไม่คิดจะปัดป้อง ดนผิดไปแล้ว เมย่าอย่าโกรธดนเลยนะ ดนสัญญาว่าจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ธีรดลพยายามง้องอน เพื่อให้แฟนสาวหายโกรธ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เมย่ายังคงโกรธเคืองและเลือกที่จะเดินหนีไป โดยสั่งห้ามไม่ให้เขาตามมา จังหวะนั้นเองที่เกวลินหันไปเห็นอัทวี ชายหนุ่มที่เคยหลงรักเธออยู่ภายในงานนี้ จึงมีความคิดที่จะเดินเข้าไปทักทายและพูดคุยกับเขา ราวกับว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน เท่าที่รู้ ปัจจุบันเขาเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งพุ่งแรง และกำลังเป็นที่จับตามอง ไม่ว่าเขาขยับตัวทำอะไรก็เป็นข่าว คงจะดีถ้าได้พื้นที่ข่าวร่วมกับเขา เธอจะได้อยู่ในกระแสแรงดีไม่มีตก นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เกวลินอยากที่จะสานสัมพันธ์กับเขาอีกครั้ง แม้จะรู้ดีว่าเขาแต่งงานแล้วก็ตาม จากการติดตามข่าวทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้เต็มใจที่จะแต่งงาน หรือมีใจให้กับหญิงสาวที่เขาเข้าพิธีวิวาห์ด้วย แต่ที่ต้องแต่งเป็นเพราะความต้องการของผู้ใหญ่ เท้าไวเท่าความคิด เกวลินรีบเดินตรงไปหาเขาทันที นั่นคุณใช่ไหมอัด ชายหนุ่มหันไปตามเสียงเรียกนั้น เมื่อเห็นว่าใครเป็นคนเรียก ก็มีสีหน้าเย็นชาราวกับน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ แววตาที่เขามองเธอนั้นว่างเปล่า ราวกับว่าอีกฝ่ายไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวตรงเข้าไปควงแขนเขาอย่างสนิทสนม ใช่คุณจริงๆด้วย ตอนแรกลินนึกว่าตัวเองตาฝาดที่เห็นอัด ดีใจจังที่ได้พบคุณที่นี่ เราไม่ได้พบกันนานเท่าไหร่แล้วคะ ลินคิดถึงคุณที่สุดเลยค่ะ อัทวีสะบัดแขนออกจากการเกาะกุมราวกับรังเกียจสัมผัสนั้น พร้อมกับยิ้มเยาะหยัน เขาไม่มีวันเชื่อคำพูดของผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว สิ่งที่เธอพูดมาล้วนแล้วแต่เป็นคำโกหก คำหวานเหล่านั้นล้วนเคลือบด้วยยาพิษ ซึ่งเขาเองก็เคยโดนพิษของมันมาแล้วในอดีต ทำให้รู้ซึ้งดีว่าผู้หญิงคนนี้คบไม่ได้ เธอไม่เคยมีความจริงใจให้ใคร และทำได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เขาจึงไม่สนใจและเดินจากไปโดยไม่ใยดี แต่เกวลินไม่ยอม เธอพยายามที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับเขาใหม่อีกครั้ง คุณยังไม่หายโกรธลินอีกเหรอคะ เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะคะอาจ ลินเองก็เคยขอโทษอัดมาแล้วหลายครั้ง อภัยให้ลินสักครั้งไม่ได้เหรอคะ อัทวีไม่ได้ให้ความสนใจ เขารู้ดีว่าเธอไม่ได้มีความจริงใจให้ใคร และชอบหว่านเสน่ห์ให้ผู้ชายตกหลุมรักแล้วก็โบกมือลา มันเป็นเช่นนั้นเสมอ เกวลินพยายามดึงตัวเขาเข้าไปในที่ลับตาคน เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นนักข่าวคนหนึ่งอยู่แถวบริเวณนั้น อัทวีผลักตัวเธอออกห่างด้วยความรู้สึกขยะแขยง พร้อมกับยกมือซ้าย เพื่อให้อีกฝ่ายเห็นแหวนแต่งงานที่เขาสวมใส่ แต่เธอไม่สนใจ แต่งงานแล้วไง ใครแคร์ ฉันรู้ว่าคุณแต่งงานแล้ว แต่ฉันไม่สนใจเรื่องนั้น และรับได้ถ้าเราจะสนุกร่วมกันเป็นครั้งคราว อัทวีไม่เล่นด้วย เขาไม่ยอมให้ความร่วมมือ แถมยังพูดใส่หน้าเธอด้วยคำพูดที่รุนแรง เลิกทำตัวเป็นผู้หญิงชั้นต่ำ นอนกับใครไม่เลือกหน้าสักที แล้วก็จำใส่กะโหลกไว้ด้วยว่าผมไม่สนใจผู้หญิงอย่างคุณ อย่าทำเป็นเล่นตัวไปหน่อยเลยอัด ลินรู้นะว่าอัดยังมีใจให้ลิน เปล่าเลย อย่าสำคัญตัวผิด ผู้หญิงไร้ค่าอย่างคุณไม่ได้อยู่ในความสนใจของผมมานานแล้ว อัดยังโกรธลิน ก็แปลว่าอัดยังมีเยื่อใยให้ลิน แล้วจะรออะไร ลินว่าเรามาร่วมสนุกกันดีกว่า ฝันไปเถอะ ทำเป็นปากแข็งปฏิเสธ ทั้งที่ใจจริง อัดก็อยากนอนกับลินใช่ไหมล่ะ ลินยังจำได้ดีว่าอัดเคยหลงรักลินมากแค่ไหน ถ้าตอนนั้นลินไม่ได้คบอยู่กับอาม ลินก็อยากจะลองคบอัดอยู่เหมือนกัน เวลาที่ลินนึกถึงตอนอัดหลงลินหัวปักหัวปั๊มขึ้นมาทีไร ก็ทำให้ลินยิ้มได้ทุกครั้งไป อัทวีขบกรามแน่นเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นหลุดออกมาจากปากเกวลิน ผู้หญิงที่เขาเคยรัก แต่เธอกลับล้อเล่นกับความรู้สึกของเขา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่นิสัยของอีกฝ่ายก็ไม่เคยเปลี่ยน เกวลินลูบไล้ใบหน้าเขา ก่อนจะโน้มตัวเขาลงมาจูบ อัทวีผลักหญิงสาวไปติดกำแพง พร้อมกับบีบคอเธออย่างแรง ด้วยมือเพียงข้างเดียว โทษฐานที่เธอพูดตอกย้ำถึงเรื่องราวในอดีต ราวกับว่ามันเป็นเรื่องสนุก และเป็นเรื่องขบขันเสียเต็มประดา สันดานคุณมันไม่เคยเปลี่ยน หญิงสาวพยายามดิ้นรน ปากก็ร้องบอกให้เขาปล่อย ปล่อยลินนะ ลินบอกให้ปล่อย เกวลินดิ้นรนสุดแรงเพื่อให้หลุดพ้นจากกรงเล็บของเขา เธอจิกเล็บและข่วนไปที่แขนของเขา ด้วยหวังว่าจะทำให้เขาปล่อยเธอให้เป็นอิสระ แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ เขาบีบคอเธอจนเธอแทบจะขาดใจตาย สุดท้ายอัทวีเป็นฝ่ายยอมปล่อยมือจากคอของหญิงสาวเอง เมื่อเห็นว่าเธอกำลังจะขาดอากาศหายใจ นางแบบสาวสูดลมเข้าปอดอย่างแรง เธอไม่เคยเห็นแววตาที่น่ากลัวแบบนี้ของเขามาก่อน อัทวีจ้องมองเธอด้วยสายตาแข็งกร้าวพร้อมกับพูดขู่ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวไปมากกว่านี้ก็เลิกยุ่งกับผมซะ แต่ถ้ายังตอแยไม่เลิก ครั้งหน้าจะไม่โชคดีแบบนี้แน่ เพราะผมอาจจะพลั้งเผลอลงมือฆ่าด้วยความบันดาลโทสะ หลังจากพูดจบก็เดินจากไปด้วยไม่สนใจใยดีอีกฝ่ายว่าจะรู้สึกเช่นไร มีหลายคนเห็นเหตุการณ์เหล่านั้น และถ่ายคลิปการมีปากเสียงจนถึงขั้นลงมือบีบคอของทั้งคู่ไว้ได้ และหนึ่งในนั้นเป็นนักข่าว เกวลินรู้สึกหงุดหงิดกับการกระทำของอัทวี ไม่คิดเลยว่าผู้ชายที่เคยหลงรักเธอหัวปักหัวปั๊มในอดีตอย่างเขา จะกล้าทำร้ายร่างกายเธอได้ แต่ใครจะสนผู้ชายคั่นเวลาอย่างเขากันล่ะ ในเมื่อมีผู้ชายให้เธอเลือกอีกมากมาย แม้จะรู้สึกเสียดายอยู่บ้าง แต่อย่าได้แคร์ คืนนี้เธออยากจะสนุกให้สุดเหวี่ยง
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ